วิวไปก่อนหน้านั้นแล้ว สวัสดีค่ะ พี่อุ้มจากคลังผ้ามือสองค่ะ แวะมารีวิวอีกแล้วเมื่อกี้แบตเตอรี่หมดยังบ่นไม่จบเลย เซ็งระเบิด <laughs> แต่ครั้งนี้ก็ยังบ่นยังอันนี้ยังไม่บ่นนะ ไม่บ่นเพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้เอ่อรีวิวแบบแป๊บๆนะคะ เป็นชุดนอนเซ็กซี่ ชุดนอนเซ็กซี่ค่ะ มีเสื้อคลุมเซ็กซี่อย่างนี้ด้วยนะคะ ผ้าจะคนละแบบกับเมื่อกี้เลยอ่าผ้าจะคนละแบบนะคะ พอดีน้องสาวมาเอาไปอย่างละแบบนะคะ เมื่อกี้รีวิวซาตินไปแล้วนะคะ แล้วก็รีวิวอ่าไนล่อน อันนี้เป็นงานไนล่อนนะคะ งานงานตัวไนล่อนนี้นะคะ จะมีปนเซ็กซี่ยั่วสวาดนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะชุดนอนไม่ได้นอนนะคะ แล้วมันก็จะมีแบบอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายเนี่ยกางกงกางเกงอย่างนี้นี่เสื่อมโทรมนะคะ นี่ อ่ามีอย่างนี้ด้วยนะคะ อ่า มีสวยงามก็มีนะคะ อย่างเงี้ยปนๆกันนะคะ นะคะ เนื้อผ้าอย่างนี้ เรารีวิวก่อนหน้านี้ไปแล้วนะคะ อันนี้เราก็โกยกันเร็วๆ เพราะว่าน้องสาวรออยู่ มันก็คือเป็นลักษณะนี้นะคะ มีเหมือนอันนี้เขาเรียกว่าอะไรว่า โครเซ็ตเหรอ อะไรว่าเซ็ตเซ็ตอะไรสักอย่างนี่แหละ พี่อุ้มก็ไม่แน่ใจนะคะ เอ๊ะจริง ๆ อันนี้ไม่น่าจะไปอยู่ใน ไม่น่าจะมาอยู่ในกระสอบนี้นะ อันนี้ในความรู้สึกพี่อุ้มมันน่าจะอยู่ในกระสอบซาตินมากกว่าเนาะ เออ อ่ะ นะคะ อันนี้มันจะเป็นเนี้ยเนื้อไนล่อนอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ดูเนื้อเป็นไหม ดูเนื้อเป็นกันไหม นะคะ นี่บางทีมันกดทับกันมาสีมันข้ามน้ำข้ามทะเลมาสีมันติดกันนะลูกนะ บางทีมันมีนะคะ ขายถูกๆไปได้นะ อย่าไปหนักใจกับงาน error นะคะ สวยงามนะ ยืดย้วยยานก็มีนะคะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ เป็นการโกยนะคะ อ่างามพี่ลี่อี้ก็มีนะ อ่ะ เออมันเอาไปละ <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไร มีตัวสวยอย่างอื่นเอาไว้ล่อลูกค้าอีก <laughs> มันเปียไปละ นะคะ นี่อย่างนี้ก็มี เห็นไหม อย่างนี้ก็มีนะคะ แต่ไม่ใช่มีเยอะนะ ก็มีบ้างนะคะ มีบ้าง เนี่ย ก็มีก็ทำราคาไปนะลูก ไม่ใช่บอกว่าหุ้ยพี่อุ้มกดเครื่องคิดเลขแล้วตกตัวละสิบบาทเราจะขายยี่สิบบาทลวด เออเฮ้ยเฮ้ย อันก็ประจ้างว่าใดละเนาะอ่ะเห็นไหมคะ อย่างเงี้ยก็มีนะคะ สวยก็แพงหน่อยนะคะ ถูกก็ถูกก็ทำราคากับเขาหน่อยนะคะ นี่ก็สวยนะเนี่ย ชอบเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ เฮ้ยอันนี้สวยนะเนี่ย พี่แสงถือดิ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  เฮ้ยสวยสวยนี่ อันนี้สวยเนี่ย ไม่ต้องใส่นอนก็ได้นะ อันนี้ใส่ออกบ้านก็ได้นะ นี่เห็นไหม เออ ก็มีมาอย่างนี้ด้วยนะคะ สวยนะเนี่ย มีกระเป๋าด้วย อ่า มีตำหนิบ้าง ไหนดูดิ นี่จีนจีนเลยเนาะ มีตำหนิบ้างนะคะ เห็นไหม
จีนโบราณ
นะคะเป็น เป็นเหมือนมัน มันรันหรือยังไงไม่ทราบ หรือลายมันวะ มันรันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม นะคะ ให้ดูเลยนะคะ เนี่ย ถือสิลูก อย่างนี้ก็มี ผ้าไม่เหม็นนะคะ ออกจะหอมซะด้วยซ้ำ อ่า นะคะ หยิบมา หยิบมารีวิว ถือรีวิวอย่างนี้บ้าง อ่ะ พี่แสงหยิบให้พี่อุ้มนะคะ จะใส่เลยก็ได้นะ ไม่ว่ากัน อ่า เออ <laughs> มีการนาบตัวด้วยนะ อ่า กางเกง อ่า โยนไปเลย เออ รีวิวเร็วๆ ลูก รีวิวเร็วๆ ลูกค้าจะได้เห็นหลายๆชิ้นว่ามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็แบบฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งนะคะ เป็นมุ้งมุ้งนะคะ เป็นมุ้งมุ้ง อ่า อย่างนี้นะ ดูพี่การก็โกยแบบ พอเหนือพอใต้นะเจ้า อืม โกยกันไปสุดฤทธิ์
ไปตัดแต่ที่ที่ต่างๆแล้วมันว่างอยู่ที่
อ่า มีลูกไม้ด้วย อ่า น้องชี้มีลูกไม้ฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งด้วยนะคะ
ตรงบันได
เนี่ย ท่านไหนสนใจนะคะ ท่านไหนสนใจ ทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะ
เราไปตัด มึงน่ะคิดให้ดี
อ่า สี่ถุงนะคะ สี่ถุง สิบกิโลนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ สิบกิโล หนึ่งพันแปดร้อยบาท ท่านไหนสนใจทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะ จำนวนตัวเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ชิ้น แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชิ้น ว้าว อันนี้ยั่วสวัสดสุดฤทธิ์ นมโตเชียว นี่นะคะ เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มียั่วสวัสดด้วยนะคะ แต่ถามว่าพี่คะ หนูขายยั่วสวัสดไม่ได้อะค่ะพี่ หนูไม่เอาได้ไหม ต้องเอาไปให้หมดนะคะ ต้องเอาไปให้หมด งานโกยก็คือโกยไปให้หมดเลย ไม่มีการแบบพี่คะคัดให้หนูหน่อยนู่นไม่คัดค่ะ เสียเวลานะ เออ แล้วของมันของอย่างเงี้ยคือจำนวนชิ้นมันก็เยอะนะคะ แล้วก็เอ่อน้ำหนักมันก็ไม่หนักนะลูกนะ บางทีเนี่ยหนูอย่าเอาใจไปใส่กับ เขาเรียกว่าอะไรวะ อย่าเอาใจไปใส่กับสิ่งที่มันเป็นจำนวนที่น้อยมาก แล้วมันมาบล็อกความบล็อกโอกาสของชีวิตน้องอะลูก เออ บางทีพี่อุ้มเจอคนเยอะคุยกับน้องๆหลายท่านอะไรเงี้ย บางคนมาถึงก็โหใจใหญ่เลยพี่ เพิ่งเริ่มขาย เอามาก้อนนึงเลย อ่า บอกเฮ้ยเฮ้ยคิดดีๆก่อนไหม อ่า กับอีกคนนึงถามจุงเบย ถามถามได้คำตอบเรียบร้อย เออ หนูกลัวจังเลยค่ะพี่ อ่ะ กลัวงั้นอย่าเพิ่งนะลูกนะ กลัวอย่าเพิ่งนะคะ ถ้าใครได้มาคุยกับพี่อุ้ม พี่อุ้มจะพูดว่าอย่าเพิ่งตลอดนะคะ ถ้ากลัวแล้วอย่าเพิ่ง เพราะถ้าเกิดว่า เราไม่มั่นใจตัวเรานะคะ ไม่มั่นใจตัวเรา ไม่มั่นใจในตัวสินค้า เราจะไม่มีความสุขกับการดำเนินธุรกิจเลยนะคะ อืม ไลท์กันเปื้อนให้ดูหน่อย กันเปื้อนไหนอะลูก กันเปื้อนผู้ใหญ่เหรอคะ กันเปื้อนผู้ใหญ่ กันเปื้อนผู้ใหญ่เรามีตัดยี่สิบโลอยู่ใช่ไหม ยังมีตัดยี่สิบโลอยู่เลยที่รัก เดี๋ยวมันจะล้นบ้าน ลูกน้องพี่ไม่มีที่เก็บแล้วอะเขาค้อนพี่ควับควับเลยเวลาพี่บอกว่าของเข้าอะ <laughs> บอกพี่อุ้มครับ ผมจะเอาเก็บที่ไหนครับ เออไม่รู้ เธอหน้าที่ดูแลสต็อก เธอต้องหาที่เก็บให้ฉัน ฉันมีหน้าที่ซื้อของฉันซื้อ <laughs> อย่างเงี้ยเธอ อุ้ยงามพิลีเนาะอืม ไซส์ก็ไม่ได้เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะคะ อ่า สวยแบบนี้เราจะใส่นอนได้เนี่ย ก็นั่นแหละคุณเมย์นั่นแหละ จะใส่ได้ไหมเนี่ย <laughs> จะได้นอนไหมเนี่ย ใส่ได้อะใส่ได้ แต่จะได้นอนไหมเนี่ย <laughs> ต้องลองต้องลองเอาไปสักสิบโลไหมคุณเมย์ลองดู <laughs> อ๋อรู้ละ ต้องหาชายหนุ่มเคียงข้างก่อนดิ <laughs> อุ้ยตายมีเซลมีเซลให้มีเซลให้ชาวโลกรับรู้ <laughs> พอกันนะคะ ทั้งคนซื้อคนขาย อ่าเนี่ย ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้รีวิว น้องก็หยิบมานะคะ โกยกันก็โกยนะคะ หยิบก็หยิบนะคะ ไม่มีการเลือกตัวสวยอะไรแน่นอน มือจับโดนตัวไหนก็หยิบขึ้นมาให้ดู <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังไมค์ก็ได้ หลังไมค์ก็ได้มีบอกนมไม่มีจะโชว์อีก <laughs> อ่ามา อันนี้ อันนี้ที่บอกนมไม่มีจะโชว์นี่พูดถึงแม่ค้าหรือพูดถึงตัวเองเนี่ย <laughs> แม่ค้าก็เรียบใช่นะ เออ อันนี้สวยนะเนี่ย อ่า นะคะ ประมาณนี้นะคะ อย่างที่บอกนะคะ มีทั้งสวยมาก สวยน้อย ตำหนิ เอ่อ อะไรวะ สวยมาก สวยน้อย ตำหนิ เซ็กซี่ ยั่วสวาด ขายได้ไม่ได้ เอาไปให้หมดนะคะ แล้วก็ไปหาตลาดเอง ในที่สุดหนูจะ หนูจะส่งข้อความมาหาพี่บอกว่า พี่อุ้มคะ มีแบบนี้อีกไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ ตอนแรกเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราอะไม่ใส่หรอกนะคะ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเหมือนจะขายไม่ได้นะคะ ในความจริงแล้วเนี่ย มันขายได้ทุกอย่างนะคะ ของที่มันออกมาแล้วเนี่ย มันขายได้ทุกอย่าง โอ้ย อันนี้ อันนี้นี่ไม่ต้องใส่นอนเลย อันนี้ใส่เที่ยวได้ มีป้ายห้อยด้วยนะคะ ป้ายห้อยด้วย หกดอลลาร์ก่อนนะเธอ สวยนะเนี่ย นะคะ อันนี้ไม่มี ไม่มีแจ้งกระสอบรีวิวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เออ ไม่มีนะ เพราะว่าเอาเขาเอง <laughs> พอกันคุณเมย์ โอ้ มีอย่างนี้ด้วยนะคะ อันนี้ชุดแฟนซี บังเอิญติดมาแหละ เออ นะคะ อย่างเงี้ย เสื้อคลุมเหรอคะเสื้อคลุมเสื้อคลุมอันนี้เหรอลูกอะไรนะเสื้อคลุมคาร์ดิแกนเหรอคะลูก เสื้อคลุมคาร์ดิแกนมีนะมีนะ มีมีมีไลฟ์อยู่นะคะมีถ่ายทอดสดให้อยู่ แต่ว่าไม่ไม่ได้ถ่ายทอดสดช่วงนี้เท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวยังไงพี่อุ้มอาจจะแกะสิบกิโลรีวิวให้นะคะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวพี่อุ้มขอเคลียร์งานก่อนนะคะถ้าพี่อุ้มมีเวลาว่างพี่อุ้มจะพยายามไลฟ์ให้ให้ให้ดูเนาะ อาอาจจะไม่ได้ไลฟ์ก้อนอาจจะเป็นไลฟ์ที่ตัดยี่สิบกิโลแล้วแล้วก็แงะออกมาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าถ้าไลฟ์ก้อนเนี่ยเวลามันตัดแบ่งมันมันใช้พื้นที่เยอะนะคะ ต้องรอต้องรอให้ให้ของมันพร่องก่อนพอของมันพร่องเราก็จะเปิดก้อนไลฟ์นะคะเนี่ยอย่างพี่วินพี่วินก็เก็บก้อนเลยพี่วินก็เก็บก้อนให้เลยของยังคงก้อนให้อยู่เลยนะคะและไอ้ที่เป็นถุงถุงอย่างนี้เนี่ยคือพี่เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถพี่เขาแล้วนะคะพี่เขาพี่เขามารออยู่นะคะ อืม จะพยายามทำให้ให้ให้เขาเรียกอะไรอะทำให้ให้น้องๆสบายใจที่สุดนะคะอย่างน้อยก็อ๋อเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่อ๋อขาดเสียก็มีใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางท่านที่เพิ่งเข้ามาในวงการผ้ามือสองอาจจะยังไม่ได้เรียนรู้หรือยังไม่ได้รู้จักศึกษากับผ้ามือสองยกกระสอบอันนี้ต้องใช้ว่าผ้ามือสองยกกระสอบทำให้เกิดการคาดหวังเนาะงั้นพี่อุ้มก็ถึงจะบอกว่าโอเคงั้นงั้นไปศึกษาก่อนไหมนะคะเราค่อยกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากมีอะไรเพิ่มเติมปรึกษาพี่อุ้มได้นะคะไม่คิดค่าปรึกษานะลูกนะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะไม่ใช่บอกว่ามาปรึกษาพี่อุ้มแล้วต้องซื้อพี่อุ้มไม่ใช่นะลูกเพราะว่าพี่อุ้มถือว่าการให้ข้อมูลให้ความรู้และให้ มันมันถือเป็นบุญอย่างหนึ่งเนาะมันถือเป็นการที่พี่อุ้มจะมีโอกาสได้ได้ทำบุญอย่างหนึ่ง มันก็มันก็ทำให้น้องๆได้ระมัดระวังมากขึ้นนะคะเออตัวนี้สวย ระมัดระวังมากขึ้นกับการดำเนินธุรกิจเนาะบางทีเราเห็นเราเห็นเขาอุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยในความเป็นจริงมันไม่ได้สวยอย่างที่อย่างอย่างที่น้องๆเห็นกันนะคะ มันมีทั้งสวยและไม่สวยนะคะดังนั้นเนี่ยน้องจะต้องเผื่อใจกับสิ่งที่ไม่สวยด้วยนะคะ เผื่อใจกับสิ่งที่ไม่สวยด้วยแล้วก็แล้วก็อยู่กับมันให้ได้ถ้าหนูอยู่กับมันได้นะลูกนะหนูจะประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจผ้ามือสองเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่คาดหวัง แต่คืออย่างที่บอกอะค่ะว่าจรรยาบรรณของแต่ละแต่ละ โรงงานก็มีความต่างเนาะ หลังๆมาสินค้าเมื่อก่อนเนี่ยโอ้เคยมีคนบอกพี่อุ้ม เจอลิขสิทธิ์เยอะเลยหมายถึงผ้าเด็กนะเจอลิขสิทธิ์เยอะเลยโน่นนั่นนี่พี่อุ้มเชื่อนะพี่อุ้มเชื่อว่าเจอจริงแต่พอหลังๆมาคนขายเยอะนะคะพอคนขายเยอะโรงงานทำไงล่ะใช้มาตรฐานเดิมโรงงานก็คือ ก็คือก็อยู่ได้แต่ว่าก็อยากได้ตังค์เยอะอะเนาะเออพออยากได้ตังค์เยอะก็ลดมาตรฐานตัวเองลงไปลิขสิทธิ์ก็ไปกระจายหลายๆกระสอบเข้านะคะทำให้ลิขสิทธิ์มันน้อยลงนะคะก็ พี่อุ้มก็เป็นแค่คนกลางนะคะพยายามหาสินค้าที่ที่มีคุณภาพค่อนข้างเสถียร เพื่อที่พี่อุ้มก็จะได้ไม่มีปัญหากับการขายเนาะแต่น้องๆก็จะต้องทำใจด้วยนะลูกนะ อ่ะประมาณนี้นะคะประมาณนี้โอเค ท่านไหนสนใจนะคะ คุณน้องคุณน้องเลือกถุงหรือยังเลือกแล้วใช่ไหมโอเคถ้าเลือกถุงแล้วนะคะพี่อุ้มมีที่เหลือตรงนี้นะคะลองย้อนกลับไปดูที่เหลือตรงนี้พี่อุ้มถือเป็นกระสอบรีวิวแล้วกันนะคะ หรือถ้าใครสนใจกระสอบรีวิวย้อนกลับไปดูเลยนะคะย้อนกลับไปดูเลยจะได้ทุกตัวที่รีวิวแน่นอนนะคะพี่การโซนนี้ให้เขียนว่าเอ่อให้ให้เขาเรียกว่าโซนนี้ให้เขียนชุดนอนรีวิวนะลูกโอเคขอบคุณมากๆนะคะท่านไหนสนใจตัวถุงรีวิวนะคะสิบกิโล หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่าขนส่งสองร้อยบาทนะคะทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะขอบคุณมากๆจ้าสวัสดีค่ะ